สวัสดีครับ วันนี้เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับ จากผม Aroon C จะทำอะไรดีเมื่อเราต้องอยู่บ้าน จะทำอะไรดีเมื่อเราต้องอยู่บ้าน What to do when we staying at home. What to do when we staying at home. ความจริงเราสามารถทำได้หลายอย่าง ความจริงเราสามารถทำได้หลายอย่าง Actually, we can do many things. Actually, we can do many things. เช่น จัดสิ่งของในบ้าน หรือจัดบ้าน Such as organizing things in the house. Such as organizing things in the house. ซ่อมแซมบ้านของเรา ซ่อมแซมบ้านของเรา Repair our house. Repair our house. หาเมล็ดพันธุ์มาปลูก หาเมล็ดพันธุ์มาปลูก Looking for seeds to plant. Looking for seeds to plant. โดยเฉพาะพืชที่โตเร็ว โดยเฉพาะพืชที่โตเร็ว Especially fast growing plants. Especially fast growing plants. มีหลายพันธุ์ มีหลายพันธุ์ There are many varieties. There are many varieties. พืชตระกูลถั่ว Legume พืชตระกูลถั่ว Legume ผักออร์แกนิก ผักออร์แกนิก Organic vegetables. Organic vegetables. มะเขือเทศ มะเขือเทศ Tomato หรือพวกมะละกอ กล้วย or papaya, bananas. Or papaya, bananas. เราเรียกสวนผักผลไม้ เราเรียกสวนผักผลไม้ We call it a vegetable garden. We call it a vegetable garden. โดยไม่ต้องไปซื้อ โดยไม่ต้องไปซื้อ Without having to go to buy. Without having to go to buy.
ก็วันนี้มีสั้นๆเหมือนเดิมนะครับ ก็เราก็ลองฝึกพูดตามนี้นะครับ ผมก็ต้องฝึกทุกวันเหมือนกันเพื่อให้ อ่า accent อะไรต่างๆให้มันใกล้เคียงกับเจ้าของภาษานะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ